สวัสดีครับช่างตุ้มครับ เครื่องนี้นะครับของคุณพ่อสุพัฒน์แก้ววงชัยนะครับอยู่บ้านหนองอ้อหนองวัวซอนะครับ ผมจะเทสวันนี้พรุ่งนี้ผมจะนำส่งนะครับ ก็ระบบร่อนเต็มระบบนะครับระบบร่อนข้างหน้าเป็นมอเตอร์นะครับเครื่องนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่ง ทุกระบบผมทำให้เรียบร้อยนะครับ ก็การใช้งานนะครับ ครับเหมือนเดิมครับหน้าแปลนแซมสามนะครับเอาให้อ่อนไว้นะครับ เครื่องนี้มีชุดล็อกตะแกรงเรียบร้อยนะครับ ระบบงานหนักนะครับโหมดรับจ้าง ครับเอาเบรกเกอร์ขึ้น นะครับแล้วก็ปล่อยข้าว ปล่อยไว้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ปล่อยด้านบน เหมือนเดิมนะครับช่วงแรกนะครับให้ข้าวมันออก ออกมายังไงก็ได้นะครับอย่าเพิ่งไปขัดนะครับ เมื่อข้าวไหลได้ที่แล้วนะครับ ก็เริ่มหมุนขวามือนะครับ ทีละเกลียวช้าๆนะครับ ครับได้จุดชอบแล้วล็อกตะแกรงเลยนะครับ ล็อกหน้าแปลนเลยนะครับหมุนน็อตหางปลาเข้าไป นะครับจุดนี้นะครับผมใส่ตะแกรงห่างให้นะครับถ้าเราไม่อยากคัดเยอะนะครับเราก็ ปล่อยให้ตะแกรงทำหน้าที่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ กดตัวนั้นนะครับ ครับปล่อยข้าวด้านบนให้ทันนะครับ ระบบสีนะครับ ด้านบนนี้คือผมปล่อยหมดเลยนะครับ เพราะว่ากลัวไม่ทันระบบสี เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปนะครับ ถ้ามันล่อนช้านะครับให้คลายน็อตออก นะครับคลายน็อตออกนะครับ นะครับมันจะเร็วขึ้นนะครับถ้าเราหมุนแน่นปุ๊บมันจะช้า โอเคครับเมื่อใช้เครื่องเสร็จนะครับก็บีบหน้าแปลนออกนะครับ แล้วก็ปิดทุกระบบ ยังไม่หมดเหรอ ครับเครื่องนี้ยังไงผมจะไปส่งลูกค้าเองนะครับพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมเทส แค่ระบบสีแค่นั้นนะครับใครอยากได้นะครับเต็มระบบแบบนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งเครื่องที่ยังไม่ส่ง ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีที่อยากได้หัวสีนะครับ ผมทำได้ทุกรุ่นนะครับ ระบบสีงานหนักนะครับเป็นชุดล็อกตะแกรง โอเคครับยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ